สวัสดีครับลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับในจะมาให้ดูเนื้อ จันทบุรีสามนะครับ รูปอ่าเป็น ลูกผสม ชะนีกับก้านยาว ฮะรูปทรงหนามไปทางก้านยาวเดี๋ยวจะดูเนื้อไปทางไหน รูปทรงไปทางก้านยาวหนามไปทางก้านยาว
ต้องบอกว่าลูกนี้นะครับ เราเก็บมานานนะครับ <chuckles> เก็บมานาน ดูกันใกล้ๆนะครับ ดูกันใกล้ๆ
จันทบุรีสาม เนื้อนะฮะจันทบุรีสามเนื้อเป็นไง ลุงก็ยังไม่เคยเห็นเนื้อ มันมันหามมันก็อย่างนี้นะฮะแกะยาก เราต้องทำแหละภูแล้ว
ต้องบอกว่าเราได้มานานนะครับ ได้มานานละ แล้วก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเก็บนานๆนะครับ
ใช่ไหม
เป็นยังไงนะครับ
ถ่ายมา สามวันสี่วันแล้ว
ประมาณสี่วันแล้วนะครับ กับลูกที่ ได้ลูกมาอย่างนี้นะครับ
โอ้ ผ่าไปไปกงภูอีกอืม ครับมองไม่เห็นร่องภู
ก็ออกแนวทรงกลมนะ ออกแนวทรงกลม
ตรง ออกขั้นยาว
ก้านยาวทรงกลมนะครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
หนามก็ขั้นยาวชัดๆเลย
ต้องบอกว่าหนามช้ำหมดแล้วนะครับ ลุงหมูเอาไม้เคาะ <laughs>
เอาละเดี๋ยวดูเนื้อได้แล้ว อ่านี่เนื้อครับ
โอ้ ใช้ได้
เนื้อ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 สวยดีเนื้อสวย เนื้อนะเนื้อใช้ได้ อ่า อ่าชำแหละมันไม่ยอมออกมาเหนียว น้ำเพิ่งเพิ่งสุก มันหวงไส้อยู่ เดี๋ยวชำแหละออกเป็นภูมาเลย อืม แค่ยากอ่ะ นี่
อ่า แบบนี้นะครับผม
อืมเนื้อก็เหลืองเหลืองใช้ได้นะ
เดี๋ยวเราแกะสักพูนึงนะครับ แล้วเราให้ลุงหมูชิมดูว่า รสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม กับจันทบุรีสามลูกนี้นะครับ ใช้คำว่าลูกนี้นะครับ <chuckles>
ลูกไม่โตครับมันพวกนี้ลูกไม่โต โลกว่าสองโลสามโลเต็มที่
ครับ ต้องบอกว่าตรงนี้นะครับ จะมีจ้อแจ้จ้อแจ้นะครับ ฝนตกเลยนะครับ ก็เพื่อความถ่ายคลิปและชัดนะครับ มีแสง เราก็ถ่ายกลางฝนนะครับ ตอนนี้
อืม
ใช้คำว่าถ่ายกลางฝนนะครับ
นะ
อันนี้คือเนื้อของเขานะครับ ลุงหมูลองชิมนิดนึงนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างกับลูกนี้นะครับ ใช้คำว่าลูกนี้นะครับ
อืมกินกินปูนี้เลยเนาะ
กินพรุ่งนี้เลยครับ
อ่าผ่าดูเนื้อในหน่อยๆนะ อ่าผ่าไปในตลอด อืม
ก็เม็ด
อืมเม็ดไม่โตเท่าไหร่เนื้อหนาดิ
เม็ดไม่โตมากนะครับ
อืมเนื้อหนากว่าจันจันสองแยะ
เนื้อหนากว่า
อืม
อ่า
จันสองเนื้อจะบางกว่านี้
ครับผม
อืม อ่าอืม อืม หวานมันเหนียวดิ
หวานมันเหนียวนะครับ
อืมก็ได้กินไม่แรง
เดี๋ยวลองหมูลองชิมแล้วอธิบายหน่อยครับว่ากับระยะสุกประมาณนี้
อืม อืม
ต้องบอกว่าเราเก็บไว้สักสี่วันแล้วนะ
อืม
สี่วันนะครับ จาก จากที่ได้ลูกมานะครับ
หวานมันเหนียวหนึบเลยเอาได้ใช้ได้เนื้อเนื้อไม่เละ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
อร่อย อร่อย
<laughs> เดี๋ยว มีความเป็นครีมหรือเป็นอะไรไหมครับ หรือว่าไงครับ
อืมเหนียวเนื้อมันมันเนี่ย
เหนียว อารมณ์แบบก้านยาว
กันยาว
เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ
กันยาว
นี่นะครับ
รส รสชาติกั้น รสชาติก้านยาวเนื้อเนื้อไปเนื้อไปทางชะนี
อ้าวเหรอครับ
อ่าสีไปทางชะนี
อืมใช้ได้
อืม
ใช้ได้ครับ
หวานมันอร่อย
เช่นเดิมนะครับ พันธุ์นี้นะครับ ลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้เราไม่ได้จำหน่ายนะ <laughs> พันธุ์ที่เราจำหน่ายนะครับ
อันนี้
คือจันทบุรีสิบนะครับผม จันทบุรีสิบ
อันนี้มันน่าจะใช้ได้นะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ก็
ปลูกได้ปลูกได้อันนี้ เนื้อเนื้อดีรสชาติดี เนื้อ
กับคลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่าลูกทุเรียนลูกนี้นะครับ เราได้จากพรรคพวกของเรานะครับ เอามาให้ ให้ ให้ชิมกันนะครับ ว่าเอามาให้รีวิวครับ ใช้คำว่าเอามาให้รีวิว
ไม่ใช่ชิมและรีวิว
เอามาให้ชิมและรีวิวนะครับ ก็ เพื่อให้เพื่อนสมาชิกทั่วประเทศและทั่วโลก ได้ดูกันนะครับ ได้ดูกัน ก็ เป็นสไตล์ของเรานะครับ สไตล์ของเราก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ นักชิมอะไรมากมายนะครับ แต่ก็อยากให้เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ได้เห็นว่า จันทบุรีสามนะครับ ที่เป็นระหว่างชะนีกับก้านยาวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ รสชาติเป็นยังไง ก็อย่างนี้นะครับ
ครับใช้ได้
พอใช้ได้นะครับ
ใช้
ใช้ได้
ใช้ได้ทีเดียวละรสชาติ
นี่นะครับให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะครับ
เนื้อหนา
ต้องบอกว่าตรงนี้เปียกฝนอยู่นะครับ เราถ่ายกลางสายฝนเลยนะครับ กลางสายฝนเลย
วันนี้ฝนตก
ฝนตกอยู่นะครับ ที่นี่นะครับ เราลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้นะครับ อ่า อีกลูกนะครับ อ่า ก่อนจะไปละเนี่ยฝนเริ่มไล่อีกแล้วเนี่ย นิดนึงครับลุงหมูก็ฝากบอกถึงพันธุ์นี้หน่อยครับว่า เป็นไงบ้างครับ
อัน อันนี้ใช้ได้ครับเนื้อเนื้อใช้ได้ เนื้อจะหนากว่าจันจันสองหน่อย
อ่าจันสองมันเป็นพวงมณีเนาะ
แล้ว เนื้อเนื้อเนื้อจะเข้มกว่าจันสอง
ครับ
จันสองเนื้อมันจะบะเนื้อสีมันจะอ่อนกว่านี้ แต่รสชาติก็ไม่ไม่ไม่ผิดเพี้ยนกัน
ก็ที่เก็บหลายวันนี้ก็รักษาเนื้อดีนะใช้คำว่ารักษา
เนื้อใช้ได้ไม่เละอ่ะ
ไม่เละนะครับใช้คำว่าไม่เละนะครับ
สุกแต่ไม่เละ
นี่นะครับ ที่ผมจิ้มให้ดูนะว่ามันมันนิ่มจริงๆนะครับมันนิ่มจริงๆแต่เขารักษาเนื้อดีนะครับดูสังเกตว่าเขาเนื้อเขาเยอะนะครับรักษาดีมาก
เนื้อหนา เนื้อไม่บาง ได้
ดูเปลือกนะครับดูการหั่น
ผง ผงไส้แบบกันยาวเลย
หงไส้สไตล์ก้านยาวใช่ไหมครับ แบบนี้นะครับ
ไส้แบบกันยาว
ก็ถือว่า ใช้ได้เลยครับถือว่า ต้องบอกว่า
ได้ ก็ดี
อืม อร่อยครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่เรากินมา
ไม่ติดมือใช้ได้แล้ว
กินมาหลายพันธุ์นะฮะ
เนื้อเข้ม
ต้องบอกว่าทุกสายพันธุ์จะมี character ไม่เหมือนกันนะครับ
เนื้อกับเนื้อ เนื้อชะนีแหละแต่รสชาติอันอาจจะ
อืม
ไปทางไอ้กันยาวเหนียว
อ่า
มันไม่ถ้าไม่กินร่วนๆมันเหนียว เหนียวอร่อย
ฝากบอกคลิปท้ายคลิปหน่อยครับจะจบคลิปแล้วลุงหมู กับอันนี้ครับ
อ่ะ นี่คือจันจันจันสามนะแต่ที่นี่ทั้งลุงไม่มีจำหน่ายนะจันสามเนี่ย
อ่านะครับ
มันมีแค่จันสิบเนี่ย
โอเค
จันสามนี่ ได้จากบ้านได้มาสวนพวกกันพวกมาแบ่งมาให้
แล้ว ได้ครับ โอเคลุงหมูยกนิ้วหน่อยครับ
อร่อย
อร่อยโอเคสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกทุกท่าน
รสชาติดี รสชาติดี ไม่
แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสวัสดีครับทุกท่านครับ